สวัสดีครับผู้ชมครับพบกับ ตรงประเด็นทางช่องตรงไปตรงมาทีวี สำหรับวันอาทิตย์ที่ สิบสาม เดือน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็พบกันกับการวิเคราะห์ประเด็นข่าว ประเด็นทางการเมืองนะครับ อย่างน้อยๆวันอาทิตย์เราลองมาวิเคราะห์ในสถานการณ์ ในหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะ นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ผมขึ้นหัวข้อไว้ก็คือว่า วันนี้เริ่มจะชัด นะผมว่ายังชัดอยู่นะครับ ประยุทธ์นั้นยังมีความเสี่ยง กับการที่ จะอยู่เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปหรือไม่เพียงใดเนี่ย หลายสำนักนะก็ยังวิเคราะห์กันบอกว่า ยังไงก็แล้วแต่นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นยังกังวล นะกังวล เพราะ เสียงที่จะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในการเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนพฤษภาคม จะมีการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะความเสี่ยงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในการที่จะ โหวตไม่รับเนี่ย ยังมีความเสี่ยงอยู่ นะไม่ได้แปลว่าจะเป็นไฟเขียวหรือว่า โปร่งโล่งนะครับ เพราะคะแนนสสในซีกรัฐบาลที่รวมตัวอยู่กันณเวลานี้ นะไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์ภูมิใจไทย ชาติไทยชาติไทยพัฒนาหรือพรรคเล็กบางพรรค นะที่ไปรวมกับรัฐบาลนั้นเนี่ยนะ ก็ ตัด กลุ่มธรรมนัสที่ออกไปทั้งหมดสิบแปดเสียงเนี่ย หรือแม้กระทั่งกลุ่มธรรมนัสบางคนที่ไปรวมกับพรรคภูมิใจไทย เดิมที่บอกว่าจะมาอยู่พรรคธรรมนัสเนี่ยนะ หรือแม้กระทั่งในพรรคพลังประชารัฐเองณเวลานี้ นะครับ ถึงเวลานั้นแล้วเนี่ยจะโหวตให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือไม่ถ้ามีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ความเสี่ยงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นยังมีอยู่สูง นะนี่คือวิเคราะห์กันแบบทั่วๆไปเนื่องจากว่าการเมืองวันนี้นะครับเราต้องยอมรับ ว่าการเมืองที่ไม่ได้ประโยชน์อะไรสำหรับประชาชน มาก นะเดี๋ยวไม่มีซะเลยก็ลำบากนะครับแต่ว่าผมว่าคือมันแทบจะไม่มีการเมืองวันนี้ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยมันแทบจะไม่มีอะไรที่ คิดเพื่อประโยชน์ของประชาชนเลย คิดอย่างเดียวว่าทำยังไงจะอยู่ ในอำนาจทำยังไงจะอยู่ยาว จะใช้เกมอะไร จะใช้โควิดเป็นเครื่องมือใช่ไหม จะใช้เงินงบประมาณแผ่นดิน นะเอามาแก้ปัญหาโควิดเป็นส่วนหนึ่งในการหาเสียงหรือว่าใช้ในการหาเสียงเลย ใช่หรือไม่ นะหรือว่าทำยังไง ในการที่จะ กำหนด นโยบาย หรือว่ากำหนดวิธีการยังไงในการแก้ปัญหาโดยใช้เงิน งบประมาณ แต่เป้าหมายที่แท้จริงนั้นไม่ได้แปลว่าจะทำให้ประชาชนฟื้น ก็อาจจะมีอยากให้ฟื้นอยู่ แต่ว่าลักษณะการดำเนินการเนี่ยมันเราจะเห็นว่าเป็นลักษณะการ ลดแลกแจกแถม เป็นนโยบายชั่วคราว เพื่อ ซื้อเสียงซื้อคะแนนโดยใช้เงินงบประมาณแผ่นดิน มันเป็นลักษณะอย่างนั้นนะผมมองนะ มันไม่ใช่เป็นลักษณะของการแก้ปัญหาแบบยั่งยืน เครื่องมือที่เอามาใช้ นะหรือแม้กระทั่งตัวแปรที่เอามาใช้คือโควิด ใช่ไหม ในการใช้เงินเพื่อหาเสียงบอกเพื่อจะชี้ให้เห็นว่าเอาละเราได้แก้ปัญหาเรื่องวัคซีนเราได้แก้ปัญหาเรื่องโควิด แต่ผลที่ออกมาปรากฏว่าวันนี้ปัญหาเศรษฐกิจแก้ไม่ได้เงินหมดแล้ว จนกระทั่งต้องรีดภาษีแล้ว ใช่ไหมอย่างภาษีที่ดินและโรงเรือน นะเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ มาสองปี พอมาปีนี้นะครับมีนาคือปีหกสี่เนี่ยแต่ก็ต้องจ่ายภาษีในเดือนมีนาปีหกห้าเนี่ยนะ ก็ปรากฏว่า เก็บ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแสดงให้เห็นว่า นโยบายรัฐบาลนะครับคิดมาตลอดว่าคือต้องเก็บภาษีจากพี่น้องประชาชนเท่านั้นไม่มีรายได้อื่น อันนี้คือปัญหาของ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ไม่สามารถแก้ปัญหาได้เพราะวิธีคิดต่างๆเหล่านี้มันเน้นไปที่การเมืองฮะ มันเน้นไปที่การเมืองมันเน้นที่การอยู่ยาว เน้นอยู่ที่การสืบทอดอำนาจ นะแม้จะมาจากการเลือกตั้งก็ใช้กระบวนการการเลือกตั้งที่มีอยู่นี้นะครับ นะเพื่อที่จะอยู่ยาวมันการแก้ปัญหาพี่น้องประชาชนมันจึงไม่ประสบผลสำเร็จอันนี้เราก็พูดกันอยู่ประจำและผมก็เชื่อว่า ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เป็นแฟนๆรายการติดตามข่าวสารบ้านเมืองเนี่ยเห็นภาพเหล่านี้ชัด นะฮะภาพนี้ชัดอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ไม่สนับสนุน นะอาการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็รู้ดีครับ จริงๆแล้วผมเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นรู้ดีว่าตัวเองนั้นณเวลานี้นะฮะ นะยังมีความเสี่ยงอยู่สูง ในการที่จะ ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป ความอยากมีอยู่ร้อยครับ แต่แรงสนับสนุนนั้นมันมีอยู่น้อย นะร้อยกับน้อยมันต่างกัน สิ่งหนึ่งที่สะท้อนเห็นว่าอาการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาณเวลานี้เราเห็นว่าเสี่ยงคืออะไรรู้ไหม คือ การจัดงานเลี้ยง วันก่อนจัดงานเลี้ยงเลี้ยงพรรคใหญ่ นะเลี้ยงพรรคใหญ่ นะพรรคประชาธิปัตย์ภูมิใจไทย แล้วก็ชาติไทยชาติไทยพัฒนาถูกไหมฮะ แต่เอาไปเอามาก็ตั้งใจว่าเมื่อคุยพรรคใหญ่แล้ว น่าจะไม่แคร์พรรคเล็กหรือกลุ่มธรรมนัส คิดว่าตัวเองแน่ละ ก็เลยไม่แคร์ พอเลี้ยงไปเลี้ยงมา ก็คงจะมีคนท้วงติง หรือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอาจจะประเมินขึ้นมาได้ว่าเอ๊นะครับที่พูดคุยในวงเลี้ยงวันนี้เนี่ยมันยังมีความเสี่ยงอยู่ มันยังมีความเสี่ยงกับเสียงสนับสนุนที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจในเดือนพฤษภาหรือมิถุนาก็แล้วแต่ นะ หรืออาจจะเป็นกรกฎาก็ไม่รู้ <laughs> นะครับไอ้ไทม์ไลน์ตัวนี้ยังไม่แน่หรอกแต่ฝ่ายค้านเขายื่นแน่ นะ พอมีความเสี่ยงอย่างนั้นปั๊บ ก็เลยหันกลับมาที่ พรรคเล็กครับ นะที่จะมีการ เลี้ยงพรรคเล็กโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะหรือกลุ่มสามปอเนี่ยคือวันที่สิบเจ็ดมีนาตามที่เป็นข่าวนะฮะ นะสิบเจ็ดมีนานั่นแสดงเห็นว่าอย่างดูแล้วว่ามีความเสี่ยงอยู่สูงถ้าไม่เก็บพรรคเล็ก นะไม่เก็บพรรคเล็ก นะทั้งทั้งที่พรรคเล็กเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับเรียกร้องเพื่อหาอะไรไม่ทราบ แต่ก็เป็นช่วงเป็นช่วงที่มันก็อาศัยจังหวะช่วงนี้แหละครับ เพราะว่าพรรคเล็กโดยหลักทั่วๆไปเนี่ยนะถ้าเป็นการเมืองที่มีความมั่นคง นะการเมืองที่เป็นระบบประชาธิปไตยจริงๆไม่ตะแบง พรรคเล็กเนี่ยศักยภาพในการต่อรองมันแทบจะไม่มี แต่จากรัฐธรรมนูญปีหกสิบก็ดีจากกระบวนการคิดของรัฐบาลที่มาจากการสืบทอดอำนาจเนี่ย ทำให้พรรคเล็กนั้นมีบทบาทต่อการต่อรอง ในทางการเมืองหรือทางผลประโยชน์อะไรก็แล้วแต่นะฮะ มันจะมีผลประโยชน์ อันนี้คือช่องว่างหรือช่องโหว่ของรัฐธรรมนูญปีหกสิบที่ต้องการการทำลายพรรคการเมือง ต้องการให้การเมืองนั้น คือมองไม่มองไม่ขาดเรื่องปัญหาการเมืองและสำคัญก็คือว่าการคำนวณคะแนนพรรคปัดเศษเนี่ยนะเอามาเป็นสสนะโดยการคำนวณของกกต.นะจะภายใต้คำสั่งรัฐบาลหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบครับแต่กระแสวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ก็ค่อนข้างเยอะ พรรคปัดเศษสสปัดเศษมันไม่ควรจะมี มันควรจะมีฐานขั้นต่ำ ถูกไหมฮะ อันนี้คือความเสี่ยงก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากล้าที่จะ มากินข้าวกับพรรคเล็กต่อ เริ่มมองแล้วว่าแม้จะหนึ่งหรือสองเสียงหรือแปดเสียงเก้าเสียงสิบเสียงก็มีความหมาย จากเดิมอนุทินบอกว่าสองร้อยหกสิบชัวร์เจอธรรมนัสต่อเข้าไปบอกว่าฝันไปหรือเปล่า ก็ทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นระแวง นะก็แสดงว่าประเมินตัวเองแล้วว่าตัวเองนั้นยังมีความเสี่ยงในเสียงที่จะไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจ นะอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญนะครับ จากนี้ไปเราจะเห็นอะไรท่านผู้ชมไหม จากความเสี่ยงที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาประเมินตนเองขึ้นมาแล้วว่าอันนี้เสี่ยง นะ ก็คือ การปรับครม.มีหลายกระแสนะครับข่าวนกกระจอกเทศบอกมาว่าอาจจะมีการปรับครม.ในเดือนพฤษภา แล้ว มอบตำแหน่งนั้นให้กับพรรคเศรษฐกิจไทยคือพรรคของธรรมนัส อันนี้จะจะเป็นอีก เกมหนึ่งทั้งๆที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพูดมาตลอดว่าจะไม่ปรับครม.และในขณะเดียวกันนั้นร้อยเอกธรรมนัสก็บอกว่าไม่รับตำแหน่งครม.แต่ร้อยเอกธรรมนัสนั้นยังไม่บอกว่าพรรคของตนเองจะไม่รับตำแหน่งครม.ทุกอย่างล้วนแล้วแต่ ผมไม่ได้มอง ผมมองว่ารัฐบาลไม่ได้มองประโยชน์ของประชาชนอะไรเลยนะครับ เพราะวันนี้การ ไปเนี่ยดีกว่าอยู่ นะอันนี้ผมมองภาพดูภาพรวมนะ จากการสัมผัสจากการพูดคุย จากโพล นะคือประชาชนต้องการให้ไปมากกว่าให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่อันนี้คือสาระของมันหัวใจของมัน แต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าจะขออยู่ไม่อยากไป อยู่ตรงกันข้าม อยู่ตรงกันข้ามของกระแสประชาชน ประชาชนบอกว่าเฮ้ยคุณต้องไปถ้าคุณอยู่ประเทศจะยิ่งเสียหายประชาชนจะยิ่งแย่ลง แต่ประยุทธ์จันทร์โอชาบอกเฮ้ยผมต้องอยู่เท่านั้นประเทศถึงจะอยู่ได้ เพราะผมคือคนเก่งผมคือคนดี ผมคือคนที่มีความรู้ความสามารถ ที่สามารถแก้วิกฤตปัญหาได้ อันนี้คือความคิดต่างมุมกับภาคประชาชน เพราะฉะนั้นก็ มีความเป็นไปได้ว่าจะมีการปรับครม.ในเดือนพฤษภาคม ปัญหาอยู่ที่ท่านผู้ชมฮะ ปัญหาว่ารางวัลชิ้นใหญ่ที่จะมอบให้กับพรรคเศรษฐกิจไทยถ้ามีการปรับนะ ธรรมนัสจะรับหรือไม่ นะธรรมนัสจะรับหรือไม่ เพราะธรรมนัสประกาศแล้วจะไม่รับ ถ้าพรรคธรรมนัสนะพรรคเศรษฐกิจไทยไปรับตำแหน่งครม.ประชาชนจะเห็นขึ้นมาทันทีว่าสรุปแล้วนี่คือเล่นปลายหีทั้งสิ้น สรุปแล้วการเมืองเป็นเรื่องเล่นเพื่อแย่งชิงผลประโยชน์หรือว่าต่อรองเพื่อผลประโยชน์ทั้งสิ้นถ้าพรรคเศรษฐกิจไทยรับตำแหน่งครม.จากประยุทธ์ ทั้งทั้งที่ประกาศไปแล้วว่าจะไม่รับ และประกาศไปด้วยว่า ถ้า ฝ่ายค้านอภิปรายดีก็จะยกมือให้ฝ่ายค้านถ้าอภิปรายฝ่ายไม่ดีก็ค่อยมาคิดกันเอาผลประโยชน์เป็นที่ตั้งแต่ถ้าไปเอาตำแหน่งครม.ขึ้นมาปั๊บเนี่ยผมว่าพรรคธรรมนัสแย่เลย หนักกว่าเก่าเยอะ นะฮะเพราะโดยเครดิตพรรคธรรมนัสต้องยอมรับความเป็นจริงนะครับ ธรรมนัสก็คือปัญหาใหญ่คือเรื่องพ่อค้าแป้ง ปัญหาใหญ่ของธรรมนัสคือพ่อค้าแป้ง กับธุรกิจของคุณธรรมนัส อันนี้คือปัญหาใหญ่ของพรรคเศรษฐกิจไทยที่สังคมมองอยู่ แม้จะบอกว่าใช้เงินเยอะมีเงินเยอะมีคนสนับสนุนเงินเยอะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ แต่ว่าปัญหาใหญ่คือตรงนั้น นะถ้าแต่ว่าประยุทธ์จันทร์โอชา กล้าไหมที่จะมอบให้ธรรมนัส ถ้าประยุทธ์จันทร์โอชากล้ามอบให้ธรรมนัสก็แสดงว่า ประยุทธ์จันทร์โอชานั้น โหยหิวเต็มทนละคือเสี่ยงสูงละ นะโหยหิวถึงขั้นแบบว่า ไม่ได้แล้วต้องเอาตำแหน่งครม.ไปแลกให้แล้วล่ะถ้าไม่งั้นฉันแย่แน่ อันนี้คือ เป็นข้อเท็จจริงที่มันปรากฏที่เราสามารถหยิบยกมาประเมินกันได้ นะประเมินกันได้ ทีนี้ท่านที่มาดูว่าคนที่เป็น ก้างอยู่พอสมควรนะ ก็คือคุณสุชาติชมกลิ่น สังเกตไหมฮะ เห็นบอกว่าวันที่สิบเจ็ดมีนาคมนี้ ที่จะไม่เชิญ พรรคเล็กในกลุ่มก็คือคุณธรรมนัส อันนี้ไม่เชิญ และที่ ปรากฏตามข่าวคือไม่เชิญคุณสุรทินพิจารณ์ หัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่ อันนี้มีสสหนึ่งท่านก็คือคุณ สุรทิน นะทำไมถึงไม่เชิญรู้ไหมฮะนายสุชาติชมกลิ่นบอกว่าติดต่อไม่ได้อันนี้มัน มันมันเป็นไม่ได้ยากอ่ะเหมือนคดีน้องแตงโมที่ยังเป็นเรื่องเป็นราวอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับมันกระแสสังคมเขาไม่เชื่อ นะ <laughs> เขาไม่เชื่อเหมือนกับคดีน้องแตงโมนี่แหละมันเลยต้องผ่าพิสูจน์ศพใหม่อะไรต่อมีอะไรเนี่ยนักการเมืองก็ไปเกาะกันจม นะครับสงสารน้องแตงโมเขา <laughs> ผมนี่สงสารนะโอ้ยทั้งนักการเมืองทั้งทนายบางคน นะไปโหนอยู่ตรงนั้นแหละนะครับ นะก็เหมือนกันการเมืองเนี่ยนะฮะ ทำไมถึงบอกว่าโอ้ยติดต่อคุณสุรทินพิจารณ์เนี่ยไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้หรอกสุชาติชมกลิ่น แต่สุชาติชมกลิ่นกับธรรมนัสอันนี้แน่นอนครับใครจะว่ายังไงกันมุมมองผมก็คือ แย้งกันชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสิ่งที่สุชาติชมกลิ่นกล้าขัดธรรมนัสตรงไหนรู้ไหม คือสุชาติชมกลิ่นมองจุดอ่อนธรรมนัสได้และผมก็เชื่อว่าน่าจะไปคุยกับประยุทธ์ด้วยว่าก็คือว่าเอ้ยถ้าเอาธรรมนัสอย่าลืมมันเป็นพ่อค้าแป้งนะ ถ้าเราจะดีดตัวออกมาได้ต้องไม่เอาพ่อค้าแป้งมาร่วมกับพวกเรานะผมเชื่อว่าน่าจะมีการคุยในประเด็นแบบนี้ นะจึงกล้าหักธรรมนัสและประยุทธ์ก็เห็นด้วย ใช่ไหมจำได้เวลาถึงขั้นปลดรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร โดยที่ไม่บอกกล่าว ไม่เกรงใจประวิตร จนกระทั่งกลายเป็นความขัดแย้งมาถึงทุกวันนี้ธรรมนัสอยู่เป็นเลขาคนแซะก็คือใครจนกระทั่งธรรมนัสต้องกระเด็นจากการเป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ แล้วก็ ขอร้องให้ขับตัวเองออกมาแล้วก็มาย้ายไปอยู่พรรคเศรษฐกิจไทย ดังนั้นเนี่ย คู่อริอยู่พอสมควรก็คือสุชาติชมกลิ่น แล้วประยุทธ์เห็นพ้องด้วย นะเพราะรู้จุดอ่อนธรรมนัสก็คือเป็นพ่อค้าแป้ง นะทีนี้ปัญหาว่าขนาดมองกันขนาดนี้แล้วแต่ถ้าสมมติมารวมกันโดยมีการปรับคอรอมอในเดือนพฤษภาคม นะถ้ามีการปรับคอรอมอในเดือนพฤษภาคมแล้วมอบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการให้ ธรรมนัส เรื่องนี้นะครับจะตอบโจทย์ได้ชัดมากสำหรับประชาชนว่า การเมืองวันนี้ประยุทธ์ อยากอยู่ยาว และ ประยุทธ์ประเมินตัวเองแล้วว่า เสียงในพรรครัฐบาลณเวลานี้ตัวเองยังมีความเสี่ยงอยู่สูง จึงกล้า ยอมเสีย เขาเรียกว่าเสียศักดิ์ศรีอ่ะ เพราะปกติประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยไม่ยอมแพ้ จะไม่ยอมแพ้ใคร อะไรทำนองเนี้ยอันนี้คือศักดิ์ศรีนะครับอีโก้ซูเปอร์อีโก้ไม่ใช่อีโก้ นะ แต่ถ้า ทุกวันนี้กลับกลายเป็นว่าปากกล้าขาสั่น ปากนี่โอ้ปากกล้าไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมแต่ลึกๆนะครับขาสั่นตับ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 ถ้าขืนไม่ยอมตายแน่ ถ้าไม่เอาธรรมนัสมาร่วม ถ้าไม่เห็นความสำคัญของพรรคเล็ก อ่า อาจจะไปมองอีกมุมหนึ่งว่าทำไมไม่เชิญสุรทินพิจารณ์ ก็เนื่องจากว่าคุณสุรทินกับคุณธรรมนัสอาจจะสนิทกันด้วยหรือเปล่า ใช่ไหมประยุทธ์จันทร์โอชาก็เลยมองว่า ฝ่ายตรงข้ามและงานนี้ <laughs> ฝ่ายตรงข้ามและงานนี้งั้นไม่เชิญมาคุยเพราะจะรู้ความลับของตนเอง สิ่งเหล่านี้นะครับคือสิ่งที่ หยิบมาวิเคราะห์กัน ในประเด็นเนื่องจากว่าหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาข่าวการเมืองไม่ค่อยมีว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็พยายามที่จะไม่พูดเพราะแกไปบอกว่าพูดไปแล้วสื่อก็จะไปจับคำ นะเอามาวิเคราะห์ นะไอ้สิ่งที่ดีไม่มาพูดพูดเอาสิ่งไม่ดีมาพูดเอาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็ที่ท่านพูดมันไม่มีกลิ่นนี่ ท่านพูดมันดีตรงไหนล่ะ เออมันมีอะไรที่เป็นวิสัยทัศน์ดีๆที่สื่อเขาจะหยิบมาพูดบ้างไหมล่ะปัญหาคือมันไม่มี เขาก็เลยหยิบไอ้สิ่งที่คุณเปิ่นๆทั้งหลายแหล่นั่นน่ะเอามาวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์แล้วมันก็สอดคล้อง มันก็มีเหตุมีผลซะด้วย ที่เขาจะเอามาว่า ถูกไหม อย่างน้ำมันแพงเนี่ยถ้าที่จะคุยเรื่องน้ำมันแพงจะแก้ปัญหาอย่างไร ใช่ไหมล่ะหรือจะพูดในแง่ของการประหยัดก็พูดให้มันดูดีๆ แต่ด้วยความที่ระบบการคิดเป็นแบบทหารนะนะ คือไม่มีวิสัยทัศน์ในการคิดเนี่ย ก็บอกว่าเอาก็รถมันแพง ก็ใช้รถเท่าที่จำเป็น ไม่จำเป็นก็อย่าใช้รถเอา ไอ้คุณพูดแบบนี้คุณไม่ท่องจำมามากกว่าเพราะว่าพวกคุณใช้ น้ำมันหลวงมาโดยตลอดประยุทธ์จันทร์โอชาใช้น้ำมันหลวงมา ถูกไหมล่ะเป็นนายกก็ใช้น้ำมันหลวงประยุทธ์อำนาจก็ใช้น้ำมันหลวงทหารใช้น้ำมันหลวง สมัยเป็นผบ.ต่างๆ ตั้งแต่ผู้พันตั้งแต่นายร้อยมาใช้น้ำมันหลวงก็ว่าล่ะคือแทบเรียกว่าในชีวิตของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาใช้น้ำมันหลวง แล้วคุณจะเข้าใจได้ไงว่า ใช้น้ำมันเท่าที่จำเป็น หรือใช้รถเท่าที่จำเป็นเพราะคุณใช้ ใช้น้ำมันหลวงถูกไหมไอ้สิ่งเหล่านี้เขาก็เลยเอามาวิเคราะห์เนี่ยว่าสิ่งที่คุณพูดเนี่ยนะ มันอาจจะใช่อยู่มันอาจจะจริงจริงอยู่แต่มันอาจจะไม่ใช่ไง ในมุมของว่าณเวลานี้คุณเป็นนายกรัฐมนตรีประชาชนเดือดร้อนเรื่องน้ำมันแพงคุณก็ต้องมาคิดว่าน้ำมันแพงเราจะแก้อย่างไร ไอ้เรื่องที่ไปบอกว่าใช้รถเท่าที่จำเป็นไม่ต้องหรอก เขารู้มาตั้งนานแล้วพลเอกประยุทธ์เขารู้ตั้งแต่คุณยึดอำนาจแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้เนี่ยเขาต้องใช้เท่าที่จำเป็นเท่านั้น เศรษฐกิจมันถึงไม่ขยับไงเรา ประยุทธ์เข้าใจไหมเพราะความคิดแบบนี้ของคุณไง ความคิดแบบแคบๆของคุณไงเศรษฐกิจมันถึงไม่ขยับ ของแพงก็กินให้น้อยหน่อยมันจะขยับได้ไงกินน้อยลงอ่ะการบริโภคน้อยลงอ่ะ เออของแพงที่จะไปคิดอีกมุมหนึ่ง นะเพิ่มกำลังการผลิต เพื่อให้เราของมันต่ำลงหรือยังไงก็แล้วแต่ต้องคิดอีกมุมหนึ่งบอกของแพงก็กินให้น้อยลง น้ำมันแพงก็ใช้รถเท่าที่จำเป็นไอ้สิ่งเหล่านี้แหละคือความล้มเหลวในการบริหารเศรษฐกิจของรัฐบาลชุดนี้คือคิดแบบรูทีน คิดแบบรูทีนไม่สามารถหรือไม่มีปัญญาในการคิดต่างออกไปได้มันต่างกับรัฐบาลที่มาจากประชาธิปไตยนะครับมันจะต่างกันมาก ใช่ไหม คือเราพูดแล้วก็พูดอีกอะน้ำท่วมก็เลี้ยงปลาสิอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหม คือคือคือมันจะคิดแบบมันมันมันสุดไปเลยอะ ผักชีแพงก็บอกทำไมไม่ปลูกไอ้ทหารปลูกผักชี ลึกๆก็บอกก็อย่าไปกินมันดิผักชีเอา เออแทนที่จะคิดว่าเอ๊ะถ้ามันแพงแล้วเราต้องคิดระบบอุตสาหกรรมแบบไหนเราจะต้องทำยังไง นะเราต้องสร้าง demand นะการสร้าง demand คุณเข้าใจหรือเปล่าว่า demand แบบไหน ทำไมวันนี้ข้อกำหนด หรือว่าการกำหนดราคาสินค้าต่างๆทำไมต้องไปอยู่เจ้าสัวยักษ์ใหญ่แทบทั้งนั้น ประเทศวันนี้เราถูกครอบครองโดยใคร ในมุมเศรษฐกิจไม่ใช่ประยุทธ์ ทำไมคิดไม่ได้และคิดไม่เป็น ก็มันไม่คิดแต่มันก็คิดไม่ได้จริงๆอันนี้มุมเหล่านี้คือคือมุมที่มันก็เป็นอุปสรรคปัญหาต่อรัฐบาลนี้อยู่มากพอสมควรนะครับที่ประชาชนเขาไม่ยอม ถ้าไป ปากกล้าขาสั่น ปากกล้าอย่างเดียวนะฮะแล้วก็ไม่ยอมพรรคเล็ก สุดท้ายประยุทธ์ก็ต้องปิ๋ว อันนี้แหละครับคือสัญญาณที่บอกว่าประยุทธ์นั้น ยังเสี่ยง คือตัวเองนะเห็นแล้วว่าเสี่ยงวันนี้จึงยอมนะครับ นะครับผมจะดูต่อไปท่านเองว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับ จะกล้าคืนคำตัวเองในการปรับคอรอมอและยกตำแหน่งรัฐมนตรีให้พรรคเศรษฐกิจไทยหรือไม่พรรคเศรษฐกิจไทยก็คือธรรมนัสนั่นแหละครับคุณจะยกให้ใครธรรมนัสไม่รับแต่ในพรรครับก็ถือว่ารับนั่นแหละครับ นะเพื่อ สืบทอดอำนาจตัวเองต่อไปอยู่หรือไม่หรือว่าเอาละสู้กันแบบนี้แหละ ธรรมนัสจะไปก็เชิญพรรคเล็กจะไปไหนก็เชิญ กล้าหรือเปล่า นะครับกล้าหรือเปล่าเพราะว่า เครดิต ในการบริหารของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับในการบริหารประเทศในการบริหารบ้านเมืองนั้นเครดิตไม่มีอยู่เลย นะพลเอกเปรมติณสูลานนท์มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับท่านบอกว่าประยุทธ์ใช้ต้นทุนเก่าหมดแล้ว ถูกไหมฮะ คุณใช้ต้นทุนหมดแล้วต้นทุนเก่าที่คุณมีอยู่ความจริงแทบจะไม่มีต้นทุนนะ <laughs> ไปใช้ทุนคนอื่นหมด นะทุนยึดอำนาจคือทุนคนอื่นครับไม่มีต้นทุน นะแต่ท่านก็พูดไว้อย่างนั้นนั่นก็หมายความว่า คุณสร้างทุนใหม่ไม่ได้ ทุนเก่าคุณหมด วันนี้คุณจะเอาผลประโยชน์ของชาติเป็นแลกเพื่อให้ตัวเองอยู่หรือไม่เท่านั้นเอง นะฮะ ใช่หรือไม่ใช่หรือไม่เท่านั้นเองนะครับคอยดูกันตอนต่อไปครับ ครับวันนี้ก็ขออนุญาตเข้ามาพูดคุยเพียงแค่นี้ก่อนเนาะนะครับก็ดูจะเครียดเครียดแต่ก็อย่าไปเครียดนะครับไม่รู้จะทำยังไง นะ <laughs> วันนี้เราก็ต้อง ก็พึ่งตัวเองอย่างที่ไอ้รัฐมนตรี อะไรรองนายกอ่ะ มีเฉามีเฉาอ่ะ บอกว่าโอ๊ยอัตหิอัตโนนาโถอ่ะคือตนเป็นที่พึ่งของตนแล้วเวลาเนี้ยตัวใครตัวมันแล้วล่ะ <laughs> ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการนะครับไม่ว่าทางเพจส่วนตัวหรือว่าทางช่องตรงไปตรงมาทีวีนะครับผมจำนงค์ ไชยมงคลขออนุญาตใช้เวลาในการวิเคราะห์เพียงแค่นี้นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ